ถูกก็ถูกเนาะ พนมมือให้เป็นรูปดอกบัว ไม่สูงเกินไปในลักษณะนี้ แล้วก็ไม่แคบเกินไปในลักษณะนี้ ก็พนมให้พอดีพอดี จากนั้นให้เราเคลื่อนมือมาที่หน้าผาก ระหว่างคิ้ว การเคลื่อนมือในศีรษะให้เราตั้งตรงๆศีรษะไม่ต้องเคลื่อน เคลื่อนเฉพาะมือก็เคลื่อนหนอเคลื่อนหนอ เคลื่อนหนอเคลื่อนหนอ เคลื่อนหนอถูกก็ถูกหนอ จากระหว่างคิ้ว จากนั้น ให้เรา กล่าวระลึกคำบูชาพระพุทธเจ้า ครั้งแรกเราจะบอกว่าข้าพเจ้ากราบพระพุทธนึกในใจ จากนั้นเราก็น้อมตัวลง ลงก็ลงหนอ ลงหนอ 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 ลงหนอถูกก็ถูกหนอ แล้วก็เงย เงยหนอเงยหนอขึ้นมานิดหนึ่ง แล้วก็เคลื่อนมือเคลื่อนหนอ เคลื่อนหนอเคลื่อนหนอ เคลื่อนหนอความก็ความหนอความหนอ เคลื่อนหนอเคลื่อนหนอเคลื่อนหนอ ความก็ความหนอความหนอ ลงก็ลงหนอลงหนอ ลงหนอถูกก็ถูกหนอ เงยก็เงยหนอเงยหนอเงยหนอ เงยหนอพลิกก็พลิกหนอ